ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับเวลาขณะนี้ สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันอาทิตย์ขึ้น สิบ ค่ำเดือน สิบ ปี เถาะนะครับก็วันนี้ก็ไม่ ทราบว่านะครับ
ไม่รู้ว่าใครส่งมา
เจ้าหน้าที่ไปรษณีย์นะครับนำกล่อง พัสดุ
มาส่ง
มาส่งนะครับ
แล้วจะเปิดดูนะคะว่า
ไม่ ไม่ทราบว่ามีอะไรอยู่ข้างใน
มีอะไรบ้างอยู่ข้างในนะคะ
เราจะมา
ก็จะเปิดดูนะคะ
ดูกันนะครับมาเปิดดูกันว่ามีอะไรข้างใน
แต่กล่องก็เบาๆอยู่นะคะ ไม่รู้ของใคร ไม่บอก ไม่บอกชื่อเลย เราเขียนแต่ว่าผู้ใหญ่ใจดีนะคะโอ้โห อะไรอลังการงานสร้างแท้
โอ้
อะไรเนาะนี่ค่ะนี่ค่ะ
โอ้คือเขาเนาะยกเล่นยัง
ก็เป็นขนมนะคะ ขนมอะไรไม่รู้เนาะอ่ะก็ฟื้น เดี๋ยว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  แกะทีละชิ้นนะคะว่า ขนมน่าอร่อยมากเลยนะคะ นี่ค่ะหนึ่งชิ้นนะคะ อ่าสองชิ้นนะคะ อ่า สามชิ้น สี่ชิ้นห้าชิ้น อ่าหกชิ้นนะคะ เขาบอกว่าไม่ประสงค์ออกนามนะคะ แต่ไม่รู้ของใคร
โอ้อันนี้เสื้อกันฝน
โอ้เสื้อกันฝน
อันนี้เสื้อกันฝน
อันนี้มี อะไรบ้างพ่อเสื้อกัน
อันนี้ก็เสื้อกันฝนเนื้อเนื้อหนา ในกล่องก็จะมีว่า
ไม่ต้องนั้นเขาไม่ประสงค์ออกนาม
ยาหม่องนะครับ ก็จะมียาหม่องน้ำมันเหลืองต้นโพนะครับ เสื้อกันฝนสองตัว
อันนี้
อันนี้เสื้อ
ยามอง
เสื้อกันฝนสองตัวนะครับ
นะคะ แล้วมีอีก
อันนี้ขนม นะครับขนม
ก็รายงานไปแล้ว
อันนี้ก็ ขนม มินตานะครับขนมมินตา กล้วย
อันนี้
อันนี้ก็กล้วย อันนี้ก็ อันนี้อย่างละสองนะครับอย่างละสอง หนึ่งสองสามสี่ หกชิ้นนะครับ
เสื้อ
อันนี้ก็ยาหม่อง
เสื้อตัวนี้ของลุงหมวดอืม
ยาหม่อง
นี่เสื้อตัวนี้ของลุงหมวด
อันนี้เสื้อตัวนี้ นะครับได้แล้วนะครับเสื้อตัวนี้ของลุงหมวดว่ายังไงเนาะนี่ กูแก่แล้ว
ไม่รู้
<laughs>
อะไร
เสื้อตัวนี้
ของลุงหมวด
อย่าทิ้งกู กูแก่แล้ว ดูน็อต <laughs> ดูน็อตเลิฟมีอ่า
อือหืออะไรจะอลังการงาน <laughs> อลังการงานสุด
ปูอ่านมึงดูปู อ่านมึงดู
ปุ๊ปุ๊ อย่าทิ้งกู
โอ้จักมันอย่างนั้นนี่กันเลย <laughs>
<laughs> อะไรจะขนาดนี้
เป็นคือเข่าอะไร
หืม
ใช่เลย
สองตัวนี้ของ อ่าสวคน
อืม
คนสวย
นะครับก็ดูแล้วนะครับ
มียาแก้ ไอกล่องเหลือง
ก็ดูแล้วเมื่อกี้นี้
จะยาม
อันนี้ก็มีขนม
เวลานะคะ
อันนี้เดี๋ยวจะเอาไปใส่ทำงานนะครับ
เออใช่ทุกวันเลยแหละ
อืมโอ้ผู้ใดคือมีหูคิดออกมาคักแถว
แต่เขาบอกว่าอ่าจากผู้ใหญ่ใจดีไม่ออกนาม นะคะ ป้าคำใสได้สองตัวเลยนะคะ
เสื้อตัวนี้ของลุงหมวดฟื้นเด้อเออครับขอบคุณนะครับ
<laughs> ขอบคุณมากนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะอุ้ยอ่าหมวดฟื้นชอบเลยนะคะ ชอบมากเลยนะคะ
อันนี้อันนี้รับแล้วนะครับเสื้อ
รับแล้วอันนี้อะไรเนาะ
ขอบคุณนะครับ
อือหื
ขอให้อายุมั่นขวัญยืนนะครับสุขภาพแข็งแรง
อ น่ารัก
อายุมั่นขวัญยืนตลอดไปเด้อนะครับเฮงเฮงรวยๆ
ก็สาธุนะคะ ขอให้ เจ้าของขนมแล้วก็เสื้อแล้วก็มียาหม่องด้วยยาเหลืองด้วยยาแก้ไอด้วยกยาลมด้วยนะคะ ก็ ขอให้มีความสุขความเจริญนะคะ เจ้าของเสื้ออันนี้ ของกล่องนี้นะคะ ขอให้กลับไปหาเจ้าหมื่นเท่าล้านเท่านะคะ ขอให้อยู่เย็นเป็นสุข ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ ก็ขอให้รวยๆ คือหันซ้ายก็เงินมาหันขวาเงินเข้าเป็นเจ้าเงินล้านขอให้เงินไหลนองทองไหลมา นี่ไหลหนีเศรษฐีร้อยล้านนะคะ ไปไหนมาไหน อ่าสี่ทิศสามทางเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยไร้กังวลให้เงินเข้าเหมือนหาฝนเด้อ นะคะ ขอให้ครอบครัวของคุณอบอุ่นไปด้วยทรัพย์สินเงินทองและความรักนะคะ ชอบมากเลยนะคะ อ่ามีการ์ตูนอันนี้ป้าคำใสชอบมากเลยจะอยู่ในใจป้าคำใสนะคะ อ่ามีเสื้อการ์ตูนกับเขาบ้างเนาะเนี่ย นี่ค่ะนี่ค่ะ <laughs> โอ้โหอลังการงานสร้างเลย ไม่เคยมีของขวัญมาแบบนี้นะปุ๊ อ่าของแม่นะนี่มีแมว ของแม่นะมีแมว
ครับอันนี้ก็เชื่อนะครับ
สีฟ้านี่ก็สวย ฮะ โอ้ยใส่ก็สวยโลดแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะใส่เลย พรุ่ง พรุ่งนี้จะใส่เลย อือหือ อะไรจะขนาดนี้นะคะสีก็เป๊ะเลยเพราะว่าพ่อฟื้นชอบสีแบบนี้
อ่านะครับก็ขอขอบคุณ ก็ขอ ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับเสื้ออย่าทิ้งกู กูแก่แล้ว do not do not leave do leave me นะครับ วันนี้ก็ ต้องขอขอบคุณนะครับ ก็ขอให้สุขภาพของท่านนะครับ จงแข็งแรง การเงินการงานก็ แล้วก็ธุรกิจก็ขอให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป สำหรับ
อืมอร่อยมากเลย
คลิปนี้นะครับก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตามช่องหมวดปืนเด้อด้วยนะครับขอบคุณสวัสดีครับ